ทำไมเราต้องบวกขาดและมองเห็นแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ตัดเรื่องลบออกทั้งหมดเลยครูเอาคลิปนิวรอนที่เคยออกช่องสามเป็นกฎวิทยาศาสตร์นะคะ ต้องขอบคุณคลิปนี้มากๆเลย ทำให้ครูไม่กล้าคิดลบเลยนะคะ ไม่กล้ามองลบ ไม่กล้าทำให้อารมณ์ของเราติดลบเลยนะคะ ยิ่งเราคิดลบมากเท่าไหร่ แล้วยิ่งนำร่องนะคะ นำเรื่องราวลบๆเข้ามาหาเรามากเท่านั้น ยิ่งเรารู้สึกเจ็บปวดเสียใจ แล้วยิ่งดึงดูดเรื่องราวลบๆเข้ามามากเท่านั้น เพราะว่าสมองของเราเป็นตัวสั่งการและดึงดูดเรื่องราวเหล่านั้นเข้ามานะคะ ตามหลักวิทยาศาสตร์ที่เขาได้ค้นพบกัน ลองไปศึกษาดูนะคะ คลิปนิวรอนนะคะ ที่ครูเอาลงไว้ที่หน้า TikTok ของครูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมเราต้องตัดเรื่องลบออกทั้งหมด และเราต้องสร้างพลังงานบวก เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ใครอยากเรียนรู้การเปลี่ยนชีวิตฟรีนะคะ ครูตามีคลิปฟรีนะคะ กดไปที่ลิงก์โปรไฟล์ไม่ต้องมาทำกับครูนะคะ เรียนรู้แล้วเอาไปปรับเปลี่ยนกับชีวิตของเรา ขอให้เรามีความสุข ขอให้เรามองเห็นแต่สิ่งบวกๆค่ะ ขอให้เราใจของเรานะคะ พองฟูอยู่ตลอดเวลานะคะ พร้อมที่จะนะคะ เดินหน้าต่อด้านความดีค่ะ